สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เหตุการณ์ความเคลื่อนไหวความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นดูท่าทางไม่จบลงง่ายๆนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ยูเครนนั้นได้เปิดปฏิบัติการนะครับในการส่งโดรน 117 ลำเข้าโจมตีสนามบินต่างๆ ซึ่งเป็นฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซียในหลายพื้นที่นะครับทำลายเครื่องบินรบ แล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิดตูโปเลฟตู 95 ตูโปเลฟตู 22M เสียหายไปนะครับรวมๆกันแล้วกว่า 40 ลำด้วยกัน วลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นออกมาประกาศความสำเร็จนะครับว่าพวกเขาเตรียมการในการเล่นงานรัสเซียในครั้งนี้เนี่ยครับกว่า 1 ปี 6 เดือนด้วยกัน ก็คือ 1 ปีครึ่งเนี่ยครับคุณผู้ชมในการที่จะดำเนินการจัดการกับรัสเซีย แน่นอนครับหลายฝ่ายนั้นก็คาดการณ์ว่ารัสเซียจะต้องเอาคืน แล้วก็เรื่องนั้นไม่เกินความคาดหมาย เพราะล่าสุดนั้นรัสเซียได้เปิดปฏิบัติการในการตอบโต้ทางด้านยูเครนเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์เป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate หน่อยนะครับ เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นได้โทรศัพท์พูดคุยกับทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐ เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นะครับ แล้วก็บอกกับโดนัลด์ทรัมป์ว่า รัสเซียนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการตอบโต้ทางด้านยูเครน หลังจากที่ยูเครนนั้นได้มีการเล่นงานในหลายภาคส่วนของรัสเซีย ไม่ว่าโจมตีสนามบิน โจมตีสะพานเคิร์ชที่ข้ามช่องแคบไครเมียนะครับ รวมถึงการโจมตีเส้นทางรถไฟ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นปรากฏว่าสถานเอกอัครราชทูต สหรัฐอเมริกาประจำกรุงเคียฟก็ได้ออกประกาศเตือนพลเรือนของตนเองในยูเครนนะครับ ให้เตรียมการในการที่จะ รับมือหรือว่าสามารถที่จะเดินทางออกจากยูเครน เพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดความเสียหาย หรือว่าไม่ให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายนะครับ แล้วก็ให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะ มีความเป็นไปได้ว่ารัสเซียนั้นจะเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ใส่ยูเครนนั่นเอง แล้วล่าสุดเนี่ยครับเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นก็ได้เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อย เมื่อทางด้านเคียฟอินดิเพนเดนต์สื่อทางการของยูเครนนั้นรายงานนะครับว่าเกิดเสียงเตือนภัยทางอากาศดังระงมในทุกภูมิภาคของยูเครน ขณะที่รัสเซียนั้นเปิดฉากโจมตียูเครนครั้งใหญ่ด้วยขีปนาวุธและโดรนจากหลายทิศทางพุ่งเป้าเมืองหลวง เมืองใหญ่และแคว้นทางตะวันตกไกลของยูเครน ช่วงเช้ามืดนะครับของวันที่ 6 มิถุนายน 2568 นะครับกองทัพอากาศยูเครนประกาศเตือนนะครับว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ตู 95 MS ของรัสเซียหลายลำขึ้นบินและปล่อยขีปนาวุธร่อนก่อนเสียงระเบิดดังขึ้นหลายระลอกในกรุงเคียฟแคว้นแตโนบิล คาเมลนิสกี้ลวีฟและก็ลูสด้วยกัน อาคารที่พักอาศัยหลายแห่ง แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานหลายจุดนะครับ ทั่วทั้งกรุงเคียฟถูกโจมตี แล้วก็เกิดไฟไหม้ เศษซากหักพังร่วงกระจายไปในหลายเขตด้วยกัน ขณะที่กองทัพยูเครนพยายามสกัดกั้นการโจมตีของรัสเซีย ขณะนี้ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้ทั้งหมดนะครับ ทางด้านวิตาลี คริสเซนโก นายกเทศมนตรีกรุงเคียฟก็ออกมาแจ้งเบื้องต้นนะครับว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 3 ราย ในจำนวนนี้ 2 คนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล การโจมตีเมืองหลวงยังดำเนินต่อไป ขอให้ทุกคนอยู่ในที่หลบภัย การโจมตีเกิดขึ้น1วันหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย บอกกับเขาระหว่างคุยโทรศัพท์เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นะครับว่ารัสเซียนั้นจะตอบโต้ยูเครนที่ส่งโดรนโจมตีฐานทัพอากาศหลายแห่ง แล้วก็ทำให้เครื่องบินรบรัสเซียเสียหายหลายลำ ภายใต้ปฏิบัติการชื่อใยแมงมุมเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาดมิทรี เปคอฟ โฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียยืนยันตามที่โดนัลด์ทรัมป์เปิดเผย และบอกด้วยว่ารัฐบาลรัสเซียจะโจมตียูเครนอย่างไร และเมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับกองทัพของรัสเซียลงความเห็นถึงเวลาและสถานการณ์ที่เหมาะสม ยังไม่มีถ้อยแถลงจากรัสเซียว่าการโจมตีช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานั้นเป็นการล้างแค้นหรือไม่ แต่ว่าหนึ่งก่อนโจมตีครั้งใหญ่เช้ามืดวันนี้รัสเซียถล่มอย่างต่อเนื่องในหลายเมือง โดยอาคารที่พักอาศัยและบ้านประชาชนตกเป็นเป้า ทางด้านอีกอร์เทเรคอฟนายกเทศมนตรีเมืองคาคีฟแชร์คลิปนาทีที่โดรนซาเฮดพุ่งโจมตีอาคารที่พักอาศัย เปลวเพลิงลูกใหญ่นั้นพวยพุ่งกลางท้องฟ้าอันมืดมิด เหตุโจมตีครั้งนี้เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 17 คน ในจำนวนนี้มีเด็ก 4 คนด้วยกัน 2. ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนออกมาประณามการส่งโดรนโจมตีบ้านประชาชนในเมืองพรีลูกี้แฟนเซอร์นิกอฟทางตอนกลางของประเทศยูเครน เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 5 ราย ในจำนวนนี้เป็นคนในครอบครัวเดียวกันถึง 3 ราย พนักงานดับเพลิงท้องถิ่นที่ถูกเรียกตัวไปดับไฟ บอกว่าการโจมตีพบว่าบ้านของตัวเองนั้นก็โดนถล่มเช่นเดียวกันทำให้เขาสูญเสียภรรยา ลูกสาวและหลานสาววัยอีก1 ขวบ ส่วนที่แคว้นเคอร์ซอนทางการแจ้งว่ารัสเซียได้มีการทิ้งระเบิดนำวิถี4ลูกโจมตีกลางเมืองทำลายอาคารที่พักอาศัยหลายแห่ง และอาคารที่ทำการรัฐบาลนั้นเกิดความเสียหาย พร้อมกับถล่มซ้ำลงมาในจนอาคารรัฐบาลนั้นถูกทำลายทิ้งแบบสิ้นเชิง มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อย1คนด้วยกัน นั่นเป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะประเมินเหตุการณ์ทั้งหมดได้นะครับ แต่ว่าช่องTHaUpdateนั้นยังคงเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด หากมีความเคลื่อนไหวที่สามารถที่จะอัปเดตได้เนี่ยผมก็จะพยายามที่จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะครับ แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายนั้นคาดการณ์กันเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าทางการรัสเซียนั้นน่าจะมีการตอบโต้ทางด้านยูเครนเนี่ยอย่างหนักหน่วง ก่อนหน้านี้มีนักวิเคราะห์หลายคนนั้นเนี่ยครับออกมาวิเคราะห์ว่าทางการของรัสเซียนั้นอาจจะมีการโจมตีระลอกใหญ่ ซึ่งอาจจะใช้ขีปนาวุธเนี่ยซาตานทูนะครับในการที่จะโจมตีเข้าสู่เป้าหมายในส่วนของยูเครน รวมถึงอาจจะมีการใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกชนิดอื่นๆ ตามเข้ามาในการที่จะโจมตีเล่นงาน นี่แค่เป็นการดำเนินการในเบื้องต้นนะครับในการโจมตีระลอกใหญ่ชุดแรกในการโจมตีเข้าไปที่กรุงเคียฟ รวมถึงในส่วนของเคอร์ซอนที่ได้รับ การบอกเล่านะครับแล้วก็การรายงานข่าวจากสื่อมวลชนต่างๆนั้นว่ากำลังถูกโหมกระหน่ำโจมตีจากโดรนและก็ขีปนาวุธเป็นจำนวนมากแล้วก็น่าจะเป็นปฏิบัติการไม่กี่ครั้งนะครับที่รัสเซียนั้นใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดอย่างตูโปเลฟตู 95 MS เข้าโจมตีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ช่องTHaUpdateนั้นเนี่ยเกาะติด สถานการณ์ต่างๆมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateนะครับเราจะติดตามเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศ ความขัดแย้งทางการเมืองมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันทุกๆวัน หรือว่าท่านนั้นจะสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเดือนละ100บาทหรือว่า300บาทหรือว่า600บาทนะครับแล้วแต่ว่าท่านนั้นจะกรุณาในการที่จะสนับสนุนช่องTHaUpdateนอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะดำเนินการ ให้ Super Chat Super Sticker Super Thanks นะครับกับทางด้านข่าวที่ท่านพอใจเช่นเดียวกันหรือว่าท่านจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชี 169-342-5111 นะครับ 169-342-5111 ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะร่วมสนับสนุนช่องTHaUpdateได้เช่นเดียวกัน ผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามรับชมรับฟังข่าวบางข่าวนั้นอาจจะไม่มีภาพอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนแต่อย่างที่บอกครับบางครั้งภาพข่าวเป็นความรุนแรงผมก็ไม่สามารถนำเสนอได้เพราะว่าเป็นมาตรฐานชุมชนของ YouTube นะครับจะพยายามทำให้ช่องนั้นอยู่เพื่อที่จะได้นำเสนอข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและมาติดตามช่องTHaUpdateครับ